สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภที่เป็นโสดนะคะ คนโสดสำหรับชาวราศีพฤษภมาดูกันว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เกิดในราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ มาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะว่าชาวราศีพฤษภความรักเป็นอย่างไรบ้างดูเหมือนกับว่าช่วงนี้นะไพ่ในสภาพแวดล้อมเป็น The Lover แปลว่าคุณมีความรักอยู่นะ คุณกำลังตกหลุมรัก แต่เป็นความรักที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เหนียวแน่น เป็นความรักที่ยังเลือกได้ มันเหมือนกับว่าชอบกันอยู่ แต่มันยังเลือกได้อยู่นะ มันยังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์อะไรกันมากมายขนาดนั้น ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องงาน และแถมพอคุยกันไป สร้างความสัมพันธ์กันไปดูเหมือนจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันด้วยนะคะ แต่ว่าไพ่บทสรุปนะเป็นไพ่ The Emperor คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคุณเองอาจจะทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ หรือคนคนนั้นอาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ คือหรืออายุอาจจะต่างกันประมาณ 10 ปีนี่แหละนะ ยังไงก็ตามค่ะชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่โดยรวมของคุณนะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ Queen of Cup เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกว่า ถึงคุณจะ รู้สึกว่าทะเลาะกัน รู้สึกว่ายังสานความสัมพันธ์กันอยู่ มันยังเป็นความรักที่ไม่จริงจังมากนัก มันเหมือนกำลังทำความรู้จักกัน แล้วก็ช่วงนี้ตกหลุมรัก แต่ว่ามันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะ เป็นเพียงแบบเหมือนช่วงที่มันเริ่มต้นไปแล้วนิดๆประมาณเนี้ย แต่อย่างไรก็ตามชาวราศีพฤษภนะคะ คุณไม่ได้มีตัวเลือกเยอะคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดี คุณซื่อสัตย์ คุณจริงใจ ช่วงนี้คุณรู้สึกแบบนี้ ต่อให้ทะเลาะกัน ต่อให้รู้สึกว่านิ่งๆไปในบางครั้งในเดือนพฤศจิกายน แต่คุณก็ยังซื่อสัตย์และมีความจริงใจให้อยู่นะคะ ชาวราศีพฤษภจะพบกับความจริงใจถึงแม้จะทะเลาะกันบ้าง แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆ ยังไม่ได้ชัดเจนและจริงจังมากนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้เรื่อยๆก็แล้วกันนะ อ่ะ งั้นมาดูกันว่าแล้วคนที่เข้ามา คนที่เข้ามาพูดมาคุยมาสร้างความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภไปสร้างความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เขาเป็น The Sun ที่ไพ่ตัวตนของเขาเลยนะ เขาเป็น The Sun แปลว่าเขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เขามีรูปร่างหน้าตาดี เขามีชาติตระกูลดี เขามีฐานะดี มีการศึกษาดี ประสบความสำเร็จทุกอย่างรอบด้าน คือสุดยอดอะคือโปรไฟล์ดีอะเอาว่าง่ายๆ แล้วแถมนะเขาได้ไพ่ The Star ด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะเกิดใน วันอาทิตย์ก็เป็นไปได้ แล้วแถมเขาได้ไพ่ The Star บางทีอาจจะอยู่ในราศีกุม เขาเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน เขาเป็นคนชอบสันโดษ เขาเป็นคนชอบความเรียบง่าย ชอบมีความสงบสุขแบบเรียบง่าย เขาเป็นดาวเด่น เขาเป็นคนที่เดินไปไหนก็เด่น เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จและหน้าตาดีอะเรียกได้ว่าแบบนั้นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ คนคนนั้นที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์เขายังไม่จริงจังกับความรักนะ ไพ่สภาพแวดล้อมเขายังเป็น The Fool เขาไม่จริงจังกับความรัก ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมมันถึงยังไม่พัฒนาเป็นแฟน ต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกว่ามันยังเลือกได้อยู่ และยิ่งคนคนนั้นเขารู้สึกว่ายังไม่อยากจริงจังเรื่องนี้มากเท่าไหร่ และแถมยังเป็น The Tower เขารู้สึกดาวๆเกี่ยวกับเรื่องความรัก เขารู้สึกเฟลเขารู้สึก ยังไม่อยากจริงจัง ไม่อยากเสียใจ ยังรู้สึกแย่ๆกับเรื่องบางเรื่องอยู่ ยังรู้สึกว่าตัวเองขาดความรักจากใครบางคนอยู่ สรุปง่ายๆ คือเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักแบบจริงจังอ่ะเขาก็เลยดูเหมือนกับว่ายังไม่อยากจริงจัง เพราะว่าเขารู้สึก ขาดความรัก เขารู้สึกทุกอย่างมันถล่มทลายลงมาอยู่พักนึงและอะไรแบบเนี้ย เขาน่าจะกำลังเพิ่งกำลังฟื้นจากการเจ็บ เกี่ยวกับความรักมาพอสมควร ช่วงนี้เขาเลยไม่อยากจะจริงจัง แต่ชีวิตด้านอื่นของเขาประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุม หรือคนที่เกิดในวันอาทิตย์อย่างที่บอกไป แล้วมาดูกันค่ะว่าแล้วคนที่เกิดในราศีพฤษภล่ะ ถ้าไม่อยากจะโสดในเดือนพฤศจิกายนต้องทำอย่างไรนะคะ ไพ่บอกแบบนี้แปลกดี อันนี้แปลก อันนี้ไพ่ไม่ค่อยขึ้นแบบนี้ ไพ่บอกว่าให้ทำตัวหวาน ให้ทำตัวเหมือนเป็นแฟน ให้ทำตัวเหมือนคู่รักที่หวานมากๆ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นแฟน แค่ชอบแต่เขาบอกให้ทำตัวเป็นแฟนได้เลยนะ ทำไปเลย แล้วก็หมั่นไปปรึกษาค่ะ ขอคำปรึกษา หรือให้คำปรึกษา เกี่ยวกับการพูดคุย เกี่ยวกับการปรึกษาในเรื่องนั้นเรื่องนี้จะดีมาก แล้วก็แสดงความจริงใจและซื่อสัตย์กับเขา แล้วก็ยินดีบริการทุกอย่าง คือเป็นคนที่แบบเต็มใจทำให้ เป็นคู่รักที่ดีที่สุด คอยให้คำปรึกษา คือถ้าเป็นนางเอกก็คือนางเอก นางเอกนะคะ ถ้าเป็น พระเอกก็พระเอก พระเอกนะคะ ไพ่ให้ทำแบบนั้น แล้วหลังจากนั้นทำอย่างนั้นแล้วเป็นไงต่อรู้ไหม ให้รอดูผลงานความรักที่ผลิบาน ให้รอดูมันค่ะ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ของ King of Cup ไพ่บอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่พอใจที่หงุดหงิดให้เก็บไว้ในใจ อย่าแสดงออกเยอะ ถึงคุณจะเก็บไว้ในใจบางทีมันก็โผล่ออกมาให้รู้ว่าไม่พอใจด้วยนะ ไพ่บอกแบบนี้อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่า แล้วคนที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภไปสร้างความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤศจิกายนเขาชอบที่คุณรู้จักรอดูความรักที่ผลิบานเวลาที่คุณทำอะไรไปมากๆทุ่มเทไปมากๆอ่ะไม่ใช่ว่าคุณจะไปเรียกร้องจากเขาหรอกนะคุณหยุดแล้วคุณรอดู เมื่อเวลาที่ทำงานเขาบอกว่าเขาจะทำงานหรือคุณมีงานคุณก็รู้จักที่จะหยุดพักความสัมพันธ์ คุณรู้จักที่จะเฉยคุณรู้จักที่จะรอคุณรู้จักที่จะหยุดดูความสัมพันธ์ว่ามันไปถึงไหนแล้วและคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอเมื่อความรักถึงทางตัน เพราะฉะนั้นอารมณ์รวมแล้วเขาหมายความว่า คุณเหมือนรู้ว่าจังหวะนี้ตัวเองต้องหยุดจากความสัมพันธ์ก่อนจังหวะนี้ต้องรอดู แต่ถ้ากลับมาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมออารมณ์ประมาณนี้นะคะเขาชอบแบบนี้เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้นะคะชาวราศีพฤษภขอให้เจอคนที่ใช่แล้วกันนะคะอย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทุกๆคอมเมนต์ให้จิ๊บด้วยนะคะขอบคุณค่ะ